แหละของอร่อยเลยค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน เช้าวันนี้นะคะ ขนมจีนอร่อยนัวนัวเข้มข้นค่ะมีหยุดค่ะเพื่อนๆ โอ้ยนัวนัวค่ะทุกคน รสชาตินัวนัวเข้มข้นคน นี่ค่ะ ขนมจีนนะคะ ขนมจีนนัวนัวค่ะ นี่ค่ะตีนไก่ค่ะวันนี้ค่ะ นี่ ทำขนมจีนแล้วขนมจีนเลยค่ะ ขนมจีน3พอก่อนนะคะ แค่นี้เอากี่หัวกี่ค่ะ3 2ไก่นะคะ วันนี้ สามีทำให้ทานนะคะ วันนี้หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สามีชอบทานกับทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆสามีน่ะ ชอบทำกับข้าว อันนี้ก็ ขนมจีนน้ำยาค่ะ กะทินะคะทุกคน ก็จะทำเป็นรสชาติออกจะนัวๆนะคะ เข้มข้นนิดนึงนะคะ เอาลงไป ค่ะ ก็แตงกวาผักชีก็ ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคนแล้วแต่เราชอบนะคะนี่จะชอบใส่ผักเยอะๆขอบคุณที่มารับชมมีหยุดค่ะเพื่อนๆ โอ้ยนัวๆค่ะทุกคน รสชาตินัวๆเข้มข้น ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หอมอร่อยค่ะ นี่เมนูที่ตัวเองชอบ นี่ค่ะ ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หอมอร่อยค่ะ นี่เมนูที่ตัวเองชอบ นี่ค่ะ อันนี้คือผักนะคะอันนี้ผักนะคะ ก็จะมีกะหล่ำแล้วก็อันนี้ก็คือถั่วฝักยาว อันนี้ก็แตงกวาอันนี้คือผักชีลายนะคะ วันนี้ สามีทำให้ทานนะคะ วันนี้หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สามีชอบทานกับทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆสามีนี่จะชอบน้ำเยอะๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่ ผักลงไป ค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวก็แล้วแต่เราชอบนะคะ นี่ใส่ถั่วฝักยาวคน นี่ค่ะ ขนมจีนนะคะ ขนมจีนนัวๆค่ะ นี่ค่ะตีนไก่ค่ะวันนี้ค่ะ นี่ เลยค่ะบัญญิจะทานนัวๆนะคะ รสชาติเข้มข้นมากนะคะ นี่ค่ะ มาเด้อผู้ใดอยาก ทานกับยายอิดนี่ค่ะ มาเลยค่ะหม้อใหญ่ๆค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หอมอร่อยค่ะ นี่เมนูที่ตัวเองชอบ นี่ค่ะ ยาขนมจีนส่วนมากยิบไม่ค่อยได้เป็นคนทำนะคะ จะสามีเป็นคนทำเพราะเขาทำอร่อยอะค่ะ ยิบก็ทำได้อยู่แต่ไม่ค่อยอร่อยนัวๆเหมือนกับสามีทำนะคะ เมนูที่ถ้าสามีหยุดเขาจะทำให้ทานแบบนี้นะคะ ทุกคน ส่วนมากนั่นคน นี่ค่ะ ขนมจีนนะคะ ขนมจีนนัวๆค่ะ นี่ค่ะตีนไก่ค่ะวันนี้ค่ะ นี่ ชอบทานน้ำยากะทิอันนี้คือรสเข้มข้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อนนี้ไม่ได้เป็นคนทำนะคะสามีทำค่ะ สามียีทำนะคะแต่เช้าวันนี้ เมนูที่ถ้าสามีหยุดเขาจะทำให้ทานแบบนี้นะคะทุกคน ส่วนมากนั่นนี้จะกินกี่ถ้วยคะวันนี้ <laughs> ของชอบค่ะ ยีชอบน้ำยากะทิมากค่ะทุกคน นี่แหละค่ะทานได้เยอะค่ะวันนี้ ชอบทำกับข้าว อันนี้ก็ เป็นเมนูที่ยีชอบมากเลยค่ะชอบแบบนี้นะคะทุกคนที่ชอบทานกะทินะคะ เมนูที่ถ้าสามีหยุดเขาจะทำให้ทานแบบนี้นะคะทุกคน ส่วนมากนั่นทำขนมจีนแล้วขนมจีนเลยค่ะ ขนมจีน3พอก่อนนะคะแค่นี้เอากี่หัวกี่ค่ะ3 2ใหญ่นะคะวันนี้ สามีทำให้ทานนะคะวันนี้หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สามีชอบทานทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆสามีเพื่อนๆนี่ค่ะนี่อยู่ในชุมชนนะคะก็จะมีเสียง เจ้าบ้านเข้ามามั่งเด้อค่ะคุณระบบค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในชุมชนที่เยอะมากค่ะชอบทานน้ำยากะทิอันนี้คือรสเข้มข้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อนนี้ไม่ได้เป็นคนทำนะคะสามีทำค่ะ สามียีทำนะคะแต่เช้าวันนี้อันนี้คือผักนะคะอันนี้ผักนะคะก็จะมีกะหล่ำแล้วก็อันนี้ก็คือถั่วฝักยาว อันนี้ก็แตงกวาอันนี้คือผักชีลาวลงไป ค่ะก็แตงกวาผักชีก็ ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคนแล้วแต่เราชอบนะคะนี่จะชอบใส่ผักเยอะๆขอบคุณที่มารับชม เมนูที่ถ้าสามีหยุดเขาจะทำให้ทานแบบนี้นะคะทุกคน ส่วนมากนั่น นี่จะชอบน้ำเยอะๆนะคะทุกคนแล้วก็ใส่ ผักลงไป ค่ะใส่ถั่วฝักยาวก็แล้วแต่เราชอบนะคะ นี่ใส่ถั่วฝักยาวเป็นเมนูที่ดีชอบมากเลยค่ะชอบแบบนี้นะคะทุกคนที่ชอบทานกะทินะคะ เป็นเมนูที่ดีชอบมากเลยค่ะชอบแบบนี้นะคะทุกคนที่ชอบทานกะทินะคะ เอาแต่วันนี้ไม่มี <laughs> ยายชอบนะคะทุกคนผักนางโตไม่มีค่ะอันนี้ก็โอเคแล้วค่ะทุกคนแค่นี้ก็ วันนี้ทำขนมจีนแล้วขนมจีนเลยค่ะ ขนมจีน3พอก่อนนะคะแค่นี้เอากี่หัวกี่ค่ะ3 2ยาขนมจีนส่วนมากที่ไม่ค่อยได้เป็นคนทำนะคะ จะสามีเป็นคนทำเพราะเขาทำอร่อยอะค่ะ นี่ก็ทำได้อยู่แต่ไม่ค่อยอร่อยนัวๆเหมือนกับสามีทำนะคะ เมนูที่ถ้าสามีหยุดเขาจะทำให้ทานแบบนี้นะคะทุกคน ส่วนมากนั่นใหญ่นะคะวันนี้ สามีทำให้ทานนะคะวันนี้หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สามีชอบทานทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆสามีใหญ่นะคะวันนี้ สามีทำให้ทานนะคะวันนี้หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สามีชอบทานทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆสามีแต่วันนี้ไม่มี <laughs> ยายยิดชอบนะคะทุกคนผักนางโตไม่มีค่ะอันนี้ก็โอเคแล้วค่ะทุกคนแค่นี้ก็ วันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายยิดมี น้ำยาขนมจีนมาเช้าๆแล้วค่ะทุกคน เนี่ยยามเช้าค่ะ นี่ ชอบทานน้ำยากะทิอันนี้คือรสเข้มข้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อนนี้ไม่ได้เป็นคนทำนะคะสามีทำค่ะ สามียีทำนะคะแต่เช้าวันนี้ซาขนมจีนส่วนมากยีไม่ค่อยได้เป็นคนทำนะคะ จะสามีเป็นคนทำเพราะเขาทำอร่อยค่ะ ยีก็ทำได้อยู่แต่ไม่ค่อยอร่อยนัวๆเหมือนกับสามีทำนะคะขนมจีนน้ำยาค่ะกะทินะคะทุกคน ก็จะทำเป็น รสชาติออกจะนัวๆนะคะ เข้มข้นนิดนึงนะคะอันนี้คือผักนะคะอันนี้ผักนะคะก็จะมีกะหล่ำแล้วก็อันนี้ก็คือถั่วฝักยาว อันนี้ก็แตงกวาอันนี้คือผักชีลาวคลิปวันนี้ค่ะทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆยาขนมจีนส่วนมากยิบไม่ค่อยได้เป็นคนทำนะคะ จะสามีเป็นคนทำเพราะเขาทำอร่อยค่ะ ยิบก็ทำได้อยู่แต่ไม่ค่อยอร่อยนัวๆเหมือนกับสามีทำนะคะขนมจีนน้ำยาค่ะกะทินะคะทุกคน ก็จะทำเป็น รสชาติออกจะนัวๆนะคะ เข้มข้นนิดนึงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะยิดอยู่ในชุมชนนะคะก็จะมีเสียง เจ้าบ้านเข้ามามั่งเด้อค่ะคุณระบบค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในชุมชนที่เยอะมากค่ะขนมจีนส่วนมากที่ไม่ค่อยได้เป็นคนทำนะคะ จะสามีเป็นคนทำเพราะเขาทำอร่อยค่ะ นี่ก็ทำได้อยู่แต่ไม่ค่อยอร่อยนัวๆเหมือนกับสามีทำนะคะขนมจีนน้ำยาค่ะกะทินะคะทุกคน ก็จะทำเป็นรสชาติออกจะนัวๆนะคะ เข้มข้นนิดนึงนะคะเป็นเมนูที่ยีชอบมากเลยค่ะชอบแบบนี้นะคะทุกคนยีชอบทานกะทินะคะ นี่ยีจะกินกี่ถ้วยคะวันนี้ <laughs> ของชอบค่ะ ยีชอบน้ำยากะทิมากค่ะทุกคน นี่แหละค่ะทานได้เยอะค่ะวันนี้นะคะวันนี้ สามีทำให้ทานนะคะวันนี้หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สามีชอบทานทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆสามียีจะกินกี่ถ้วยคะวันนี้ <laughs> ของชอบค่ะ ยีชอบน้ำยากะทิมากค่ะทุกคน นี่แหละค่ะทานได้เยอะค่ะวันนี้เอาแต่วันนี้ไม่มี <laughs> ยายยิดชอบนะคะทุกคนผักนางโตไม่มีค่ะอันนี้ก็โอเคแล้วค่ะทุกคนแค่นี้ก็ วันนี้ละ ชอบทำกับข้าว อันนี้ก็ ทำขนมจีนแล้วขนมจีนเลยค่ะ ขนมจีน3พอก่อนนะคะแค่นี้เอากี่หัวกี่ค่ะ3 2นี่ก็อย่างนี้ก็พอก่อนค่ะ แล้วก็ตักไปเลยค่ะ ขนมจีนมาเลยนะคะนี่ ค่ะมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หอมอร่อยค่ะ นี่เมนูที่ตัวเองชอบ นี่ค่ะ คน นี่ค่ะขนมจีนนะคะขนมจีนนัวๆค่ะนี่ค่ะตีนไก่ค่ะวันนี้ค่ะ นี่ ดีจะกินกี่ถ้วยคะวันนี้ <laughs> ของชอบค่ะ ยี่ชอบน้ำยากะทิมากค่ะทุกคน นี่แหละค่ะทานได้เยอะค่ะวันนี้ค่ะยี่จะชอบน้ำเยอะๆนะคะทุกคนแล้วก็ใส่ ผักลงไป ค่ะใส่ถั่วฝักยาวก็แล้วแต่เราชอบนะคะ นี่ใส่ถั่วฝักยาวนะคะวันนี้ สามีทำให้ทานนะคะวันนี้หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สามีชอบทานกับทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆสามีน่ะ ชอบทำกับข้าว อันนี้ก็ ใหญ่นะคะวันนี้ สามีทำให้ทานนะคะวันนี้หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สามีชอบทานกับทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆสามีน่ะ ชอบทำกับข้าว อันนี้ก็ เมนูที่ถ้าสามีหยุดเขาจะทำให้ทานแบบนี้นะคะทุกคน ส่วนมากนั่นยาวลงไป